น้ำตกครับเอฟซี น้ำตก น้ำตก เดี๋ยวสิไปทางพุ้น สิตกแฮงกว่านี้นะผมว่า เดี๋ยวสิมาเบิ่งนำกันครับ ไป สวยงามดีครับ เอฟซี น้ำตกนะ เป็นชั้นเป็นชั้นเลย เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้น ไป ธรรมชาติ สวยงามครับเอฟซี น้ำตกลอดออกมา ก็สวยสวย ป๊าด เดี๋ยวเขามาเอาหน่อไม้อันนี้ เอาไปเลย หน่อไม้นี่ นี่ครับ เอาไปเลย หน่อไม้นะ สุดยอดเลยนี่ น้ำตก วิวสวยครับเอฟซี พุ้นนะ มื้อนี้เฮาจะไปฝั่งพุ้นเนาะ
ครับผม
เอฟซีได้ยินเสียงในคลิปบ่ครับ เสียงน้ำตกได้อันนี้นะ มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งน้ำตกครับ ไป ไปนำกัน น้ำตกครับเอฟซี พุ้นเนาะ ข้างล่างนะครับเนาะ ลงมาแต่สายเทิงๆ พุ้นเนาะ นี่ นี่ พุ้นเนาะ เสียงน้ำตก หม่องที่เฮามาเมื่อกี้ก็คือหม่องนั่นครับ ที่ผมให้เอฟซีเบิ่งนั่นน่ะ มันจะมาบรรจบกันนะครับ เบิ่งแน่หน้าผานะ ชันนะ นี่ อันนี้เป็นดอกเอื้องผานะครับ ดอกยังไม่เต็มที่ นี่ นี่ มาดู มาดู มาดูหน้าผา พี่ครับพี่ โอ้ โธ่ สวย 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 ท้องฟ้าก็สิตกแล้ว เห็ดกะแป้งใหญ่ครับพี่ ออกดู นี่ ดอกใหญ่ๆ ตาใหม่ วันนี้แห้งหมานตาใหม่ เออ ไป เห็ดเอิกนกครับ แข็งๆ เลย นี่ โอ้ ดอกนี่ แต่ว่ามันเน่าแล้วเว้ย บ่ได้ นี่ ดอกนี้ เห็ดแดง นี่ครับนี่ เอาไปเรื่อยๆ นี่ โอ้ ดอกนะ นี่ครับนี่
สองดอกบ่ หรือดอกหนึ่ง
นี่ อ่อนก็มี แก่ก็มี เอาดอกอ่อนนี่ นี่ นี่ มันหักดอกนั้นบ่เอา พอได้เก็บอยู่ อีบาดนี่ นี่ดิ เห็ดไข่หิน เอฟซี
ปาด พวกหมอก งาม พวกหมอกงามเลย
งาม งาม อุ้ย ฮะ แจ๋วตา ปาด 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 พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งนำข่อยแน่ มาเบิ่งนำข่อยแน่ เพียงอันนี้บ่แน่ เห็ดไข่ดอกนี่นะ อู้ พูดเนาะ เอามาปลูกบ่ โอ้โต เอามาปลูกเนาะ เฮ้ย คักอีหลี ตากะตาใหม่ เห็ดกะเห็ดใหม่ๆ ขอบคุณ ขอบบุญ พวกนี้ใส่ตาเดียวนะ สิเต็มตา สุดยอด ตัวสีเถาเบิดนะ เห็ดแดงนะ เถาเบิด ฝนตก เห็ดหยังวะ ดอกใหญ่อยู่ดิ โอ้โห นี่
เห็ดหยัง เห็ดข่าบ่
เห็ดข่า
เอาเลย เอาเลย
อยากแก่อยู่ครับ เอา พี่ ดอกนี้ โอ้ ขาวขนาด
ขอบคุณ
เน่าก็มี สิยืนหึ่นเนี่ยจักหน่อยเนี่ย นี่ดอกนี่ ว้า เห็ดแดงงามๆ เอาอันนี้ก่อน เอามาให้บักโสระพงก่อน เห็ดแดงแดง
ถืกน้ำแห้งแดงเป็นเลือด
น้ำแดงขนาด
แดงปานเลือด
แดงจริงว่ะ โอ้ เก่งขนาด ป่นเห็ดไข่ในการได้เลย แมงมุมยักษ์ครับ แมงย่างสิ้นดง พ้อแล้วครับเอฟซี โอ้ย ดอกจุ่มๆ พุ้นน่ะ เห็ดนะหนึ่งดอกนี่พุ้น นี่ดอกนี่จุ่มๆ เป็นสายสิ นี่ หมานคือเก่าได้มื้อนี้ก็ได้ นี่ โอ้โห งามๆ พี่ นะ นี่พี่ เห็ดเฮามื้อนี้นะ ได้คือเก่าได้ หมานคือเก่า นี่ตาเฮามันหมาน โอ้ย เจอเห็ดไข่ครับเอฟซี ปะโถนี่ ดอกไม่ใหญ่ สวยๆ กำลังออก นี่ เว้ย ดอกนี้ก็ได้ เนี่ย นี่ นี่ ไข่หินครับ นี่ บ่ได้เบิ่งไง หาอีกเรื่อยๆ อุ้ย นี่นะดอกนี้ นี่
จะมา
ว้าว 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 เนี่ย เห็ดไข่ มื้อนี้จัดเต็มอีกแล้ว จัดเต็มอีกแล้วพี่น้อง เห็ดหยังพวกนี้นะ เห็ดหยังอันนี้ มันยังให้กินอยู่บ่ เฮ้ย
พี่น้อง เอฟซี
โอ้ย เห็ดเพียงอันนี้ ฮะ นี่ เห็ดกับแป้ง เอา หวานบ่เอา นี่ ดอกนี้ โอ้ย เอามาให้บักอันนี้ก่อน โอ้ มันเน่าอันนี้ มันแก่แล้ว เฮ้ย ได้เห็ดแดงอีกแล้วพี่น้อง นี่ งามๆ เลยผู้ นี่ อุ้ย พี่ อีกดอกนึงนี่ นี่ โอ้ย น่ะ สวยๆ เลย ว้าย เจออีกแล้ว เอฟซี ฮาดเถอะ เหลืองๆ ฮาด หอมห่วย งามขนาด พี่ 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 ดอกนี้ เฮ้ย เป็นได้ดอกนี้ โอ้ย ยังได้ ได้ โจมได้อยู่ โอ้ ดอกนั้นเฒ่าอ่ะ อู้หู ฮาดเถอะ หอมฮอดพู้น เอฟซีเอ้ย โอ้ เพียรเซนโง่
โอ้ย เห็ดตะโล
กินเย็นๆ บ่
กินแบบโบราณ
พี่ดอกนี่ นี่ นี่ ปาดโต โลขนาดพี่ อื้อหือ เห็ดตะโล มาแน่นอนอะ ตัวนี้แก่แล้วมั้ง นี่ สาย ข้างๆ ใบไม้ ใต้ใบไม้ก็มีดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้ นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ ยากนำเนาะ
ไป ไป
ไป ส่องๆ เบิ่งก่อน เห็ดตะโลนี่ ตัวเห็ดแดงดอกนี่นะ คุณน่ะ เอฟซี อ่อนๆ เลย คุณน่ะ งาม ไอ้ดอกนี่จังได๋เอาได้บ่เฮ้ย อื้อหือ
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ มันงามเลย ตัวมันนี่ก็เต็มตาคือเก่าเด้ เอฟซีเอ้ย โอ้ย เห็ดกับแป้งพี่น้องเอ้ย เอา เอ๊ะ เห็ดแดงแดง โอ้ สวยเนาะ โอ้ บ่ได้ ไข่ครับ เอฟซี ไข่หิน เอ้ย งามๆ ดอกบ่ใหญ่ ก็ได้อยู่ ไป ตัว เอฟซี อื้อหือ อื้อหือ นะ นี่ดอกยุ้มมันนะ โอ้ บ่ได้เลย เน่าเลย ได้ดอกเดียวเท่านั้นแหละ ครับผมก็เดินหาเห็ดกันอยู่ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ รอบภูโพนแดงนะครับ สรุปผลประกอบการมื้อนี้ก็ หมานคือเก่าครับ กะตามันหมาน คนมันหมาน เบิ่งนะครับ ย่านแต่แม่บ้านอยู่เฮือนคร้านล้างนะครับเนาะ ก็ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่คือกัน คือเก่านะครับเนาะ หาเห็ด ก็สิเมือล้างนะครับ พวกเห็ดไคก็สิล้างตำป่นใส่กับพวกเห็ดดงเห็ดแดงนี่แหละ สบายๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ